ข้างทางข้างทางเดี๋ยวซื้อมาแจกไอ้พวกน้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเขาจะได้เป็นขวัญกำลังใจของเขา
สุดรอเอานั่งฟังด้วยใช่ไหมลูกว่าอยากกลับบ้านใช่ไหม
นะครับ
อือฮึ
ว่าว่าจะได้กลับบ้านไหมลูกมานั่งฟังด้วย
นะครับแล้วของที่อยู่เอาของเขาลงมายังไง
ที่ไหนนะ
สุดรอ
ของมารถเต็มเลย
จ๋อ
แสดงว่ามานั่งฟังว่าผมจะได้กลับไหม
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้มอบเลย รอพี่บุ๋มอะ
อ่าเยอะไหมครับมีอะไรเยอะไหม
ข้าวสารผักผลไม้เต็มรถเลย
โอ้งั้นเดี๋ยวต้องเชิญผอ.ทวีปมา
ตอนนี้
สุดรอ
<laughs>
ออกมานั่งฟังว่าผมจะได้กลับ
ออกมานั่งฟัง
แล้วอันนี้ที่ที่เหลือนะข้าวสารนี่มอบให้ลิงถูกไหม
บ้านไหม
ใช่ไหมครับ หรือว่าคนด้วยฮะ
ก็ ไม่รู้ดิ
มีพวกอะไรพวกนี้กินได้เลย
เออโอเคที่มอบให้สัตว์นะเออ
จ๋อจ๋อ
สุดรอตาตาเราห้อยเศร้าเลย จะกลับบ้านใช่ไหม
ทีนี้เอ่อ
อืม
ไฟนี่ตกลงคือเขาไม่ให้ติดใช่ไหมเดี๋ยวจะคุยเรื่องนั้นนี่
เขาไม่ให้ค่ะไม่ให้ค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรฮะ
เขาบอกว่าไปแสงมันจะไปรบกวนลิงตัวอื่นๆ
งั้นก็ต้องบอกว่าในวันพระจันทร์ขึ้นเนี่ยก็ให้มันหาสแลนขึ้นไปคุมดวงจันทร์ของมึงด้วยแล้วกัน
เขาบอกว่าแสงมันจะรบกวนสัตว์อื่น
เดี๋ยวจะคุยอย่างนี้จริงๆเออ
จ๋อ
เพราะว่า ว่า
คุณคุณไก่เขาบอกเขาแชทข้อความมาหาพี่ว่า
อืมเดี๋ยวทำหน้าดู
เขาคุยให้แล้วแล้วเขาบอกว่าขอขอไลฟ์ขอให้ให้เพจของที่เนี่ยไลฟ์สดได้ไหมให้เราเข้าไปดูจอ
ไงลูก
เขาส่งข้อมูลมาให้เมื่อวานเขาบอกเขาเข้าโทรเข้าไปคุย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลอย่างนี้คือ
อืม
ประเด็นคือไม่ว่าเราจะคุยกับใครก็ตามมันก็ไม่จบเท่าคุยกับหัวหน้าพื้นที่ก็คือผอ.ทวีปที่เป็นผอ.ศูนย์ทีนี้หลังจากคุยจบกับผอ.ทวีปแล้วอ่ะมันก็ต้องไม่จบอยู่ที่ผอ.ทวีปผอ.ทวีปก็ควรจะต้องสั่งลูกน้องเป็นคำสั่งไม่งั้น
จ๋อ
ไอ้นี่ก็ไม่กล้าทำไอ้นั่นก็กลัวหัวหน้าไม่สั่งหัวหน้ามันก็รู้อยู่คนเดียวแล้วก็อมอยู่อย่างนั้นไม่ได้ไงงั้นเดี๋ยวก็เอาให้มันชัดไปเลยก็เอาของปิดปากก่อนเอาเครื่องเส้นเนี่ยถวายก่อน
จ๋อ
แสดงว่าหากินง่ายขึ้น
ยังไงบ้างลูก
อ่า ครับ
อ้าวเจริญพรนึกว่าไม่ได้มา
ไม่ไม่ถึงสามพันหนึ่งบาทไม่เป็นไร
อ่าฮะ
ไม่น้ำใจ กินกินอะไร
อ่าคือคือผมจะบอกอย่างนี้นะบอกกับพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้แบบรวบรัดก็คือ
คืออะไรอ๋อ
อร่อย อร่อยรักกัน
เออ
เราทุกคนไปฟัง
เลย
แซ่บแซ่บ
แล้วเล่า
รักกัน
เดี๋ยวถ้าวันไหนได้รังผึ้งเมื่อไหร่นะจะมา
อ่ะพี่สาวรักกัน
อืม
กูอร่อย
ดมก่อนดมก่อน
อร่อย
<laughs> มีการดมก่อนอีก
ดมก่อน
โอ้ย
เรามีอะไรมาบ้างครับมีข้าวสารมีแล้วมีอะไรอีกนะ
อ้วน
แก้วมังกร
กินใหญ่เลย
เจ้าหน้าที่มองน้องขาขออนุญาตนะคะ
<laughs>
เขาหิวเขาหิว
เอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้นึงสิน้ำใจ รอบ่ายโมงนี่ไม่ไหวละ
<laughs>
กินแล้วจะได้หายเครียดเดินวนอยู่
ท้องร้อง
เออจะได้มีแรงลูก
นะ
ลูกชายมาแน
มีแรงยิ้ม
่
<laughs>
ก็ติดสินบน
จะได้มีแรงยิ้ม
เขาที่เขายิ้มบ่อยว่าที่เขาเดินเพ่นพ่านคือเขาหงุดหงิดไงเขาหิว
ติดสินบนเข้าไปหน่อยเนี่ย ติดสินบน
อืม
เดินเข้า
หิว
เขาหิว
เดินออก
กินนะ
เคยกินตลอดแต่กินแล้วก็อารมณ์ดี เขาหิว
ชอบกินของแปลก
เดินงุ่นง่านงุ่นง่าน
คุณปู่
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยววันวันพรุ่งนี้จะขับรถมาพระพุทธบาทจะมาดูรังผึ้งให้ไม่รู้จะได้ไหม
ออเดอร์ออเดอร์ ออเดิร์ฟ เดี๋ยวมื้อใหญ่มาตอนบ่ายโมง ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
เอ้ย อร่อยเว้ย กินได้เยอะเลยอ่ะ โอ้โห
นิ่มออเดิร์ฟ
กินได้อ่ะ
นิ่ม
ใช่ มันกินง่ายดีเนาะ
เดี๋ยวมา
โอ้ย ไม่เอาไก่แล้วเว้ย
ข้าก็หยิบ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
เดี๋ยวหัวหน้ามาเหรอ
น้าแดงเดี๋ยวผมเรียก
ดัดจริตดัดจริตเนี่ย
จริตก้านเนี่ย
หัวหน้าน้าแดงมา
โอ้โห
พาไปตรงดัดจริตนี่แหละ
จะได้มาคุยกัน
อร่อยลูก
ชอบความกรีดนิ้วของเขา
<laughs> กระเทยหรือเปล่าเนี่ย
น้าแดงอย่างนี้นะ
คะ
น้าแดงอ่าเดี๋ยวพี่ๆฟังอะไรน้าแดงเดี๋ยวอย่างนี้คือผมคุยกับหัวหน้าทวีปของน้าแดงเนี่ยเรื่องของการที่พระกับแม็กเนี่ยเขาเขาเข้าไปเยี่ยมในนี้ได้
ค่ะเดี๋ยวหัวหน้าเขาสั่งลงมาอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็เนี่ยก็วันนั้นนะคุยกันไปแล้วแต่ยังไม่สั่งนาทีแต่เดี๋ยววันนี้หลังคุยเสร็จต้องสั่ง
ต้องให้
ต้องเป็นอย่างนั้นอันที่หนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันที่สองอ่ะเดี๋ยวอ่า
แซ่บเลย
พวกเราที่ดูโซนอยู่ตรงนี้มีกี่คน
สี่คนค่ะ
มีมีปลาด้วยไหม
ค่ะ
มีปลามีเนื้อแดงไหมหนึ่งแล้วมีใครอีกคนหนึ่ง
มี บอลค่ะ
อ่า
ผู้ช่วย
เดี๋ยวพอดีซื้อขนมมาฝากไงจะถามว่ามีใครบ้างแล้วก็
กินแล้วแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้คุยในแนวทางชัดเจนไงจะได้สบายใจร่วมกัน
อ๋อแม่ที่เดินงุ่นง่านเพราะเขาหิว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหัวหน้าเข้ามาเดี๋ยวผิดกฎ
คิดก่อน
เดี๋ยวผิดกฎก่อน เพราะเขาโดนโดนน้าแดง เพราะเขาสั่ง
ห้ามอะไรเอ่ยหมายถึงว่า
ไม่ให้กิน
ตอนนี้เขาไม่ให้ป้อนอาหารค่ะเพราะว่าอาหารให้ไว้แล้ว
ไม่ให้กิน
พอแล้วลูกขอห้าม
อ่า
อืม
เอาแค่นั้นเนาะของ
น้าแดงแล้ว
ถ้าถ้าจะยังไงก็ขอพูดกับหัวหน้าเลยเดี๋ยวหัวหน้าสั่ง
ก็นี่แหละก็เดี๋ยว
นี่
เดินแค่นี้ไม่ง่ายหนูเดินไปวันของหนู
ข้าวเต็มเลย อาหารเต็มเลย
ก็จะหงุดหงิดไง เขากินแล้วก็อารมณ์มันก็จะซอฟต์ลงมาหน่อย
ไม่ต้องจับ
นี่อาหารเต็มเลยเจ็บเจ็บเจ็บอ่ะ
เข้าใจแต่
ไม่กินนี่ <laughs> อืม
ทำได้
ก็ให้คนป้อนนะเนี่ย
ที่
ขี้อ้อนนี่
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาเท่าที่อยู่ก็ได้ อ่ะฟรี
จ๋อจ๋อ
ข้าวฟรี นะแล้วก็ก็จะพยายามให้เร็วที่สุดไม่อยากให้อยู่นานหรอก แล้วก็อยากให้ที่เนี่ยมันมีแสงสว่างนะ ทำไมเขาถึงไม่ให้มีแสงสว่างกลางคืนเพราะอะไร
เอาเหรอ
คุยกับหัวหน้าได้
เออเดี๋ยวจะคุยเนี่ย
คุยได้คุยได้เลย ฮะ
อ่า
ไม่มี
กินดู ได้ให้อยู่ เออ เอา กินคำเดียว ไปอีกแล้ว
คุณบุ๋มอ่ะ
น่าสิคุยกับใคร
อืม จะเอาให้ได้
ไม่เป็นไร
เอา จะเอาให้ได้
ติดได้นะคะติดได้นะคะเราได้ แต่ต้องคุยกับหัวหน้า
โอเคสาธุอ่ะเอามอบจับนี้ด้วยอ่ะวันนี้ด้วยเนาะอ่ะพัฒนาสาธุ สาธุอ่ะนะนะ
หนึ่ง ที่ไม่มี
วีอยู่นี่ เอาวีวีส่งให้หน่อย เจริญพรบรรดาญาติโยมนะ <laughs> มีดอกไม้ด้วยคุณโยมนะท่านประธานจอของเราตอนนี้กลับมาเป็นประธานจอเดิมแล้วเออเกา เนี่ยไม่ไม่บวมแล้วคุณโยมนะตรงนี้ไม่บวมแล้วเขาน่าจะฉีดยาให้ อ่าริมฝีปากไม่บวมนะ ไม่บวมละแต่ก่อนมันจะบวมขึ้นมาเนาะ
ขอนไม้บาง
ไม่ได้ไม่ได้จับ
นั่นเด ก็อุ้มอุ้มออกมาข้างนี้
เข้าถึงพี่ได้ไหม เข้าเข้าเข้าถึงพี่ได้ก็ได้ อุ้มจอด เอามาเบียดเข้ามา
เนาะระวังอุ้มจอก็อุ้มก้อนไม้ขอนไม้ง่ายกว่า
ไม่พี่ให้เธอมาถ่ายตรงนี้ไงพี่ออกไปแล้วเธอเข้ามาเออ
เอาเอามาหญิงหญิงไปฝั่งโน้น เนี่ยมาถ่ายตรงนี้ได้
ไม่แม็กเดี๋ยวเราเราอันนี้ดีกว่าเอาเป็นว่ามาขยับมานี่เขาเดินมานี่ดีกว่ามาเออมา
มีสาวตาม
จ๋ามาอันนี้มาแล้ว อ่ะเอาอันนี้มา
ดีเลยดีเลยครับ
จ๋า
วันนี้เป็นภาพที่ดีเห็นไหมพระเข้าไปเยี่ยมได้
บ๊ายบายพ่อกลับก่อนนะลูกนะ
ใช่
โอเคนะ
ขโมย
แล้วพ่อมามาเล่นด้วยใหม่นะโอเคป่ะ บ๊ายบาย
ดีเลยดีเลย
โอ้ยก็ยังจะ พ่อจะกลับแล้ว เอ้ยตัวนี้
ดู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 
ตะอ้วนเอ้ย
จอเดี๋ยวให้หลวงพี่มาอยู่นี่นะ
<laughs> ย้ายวัดมาเลยเออ <laughs> จ๋าจ๋า
ครับ
นี่ เอฟ ซี สาธุนะ เยี่ยมพี่ผม เดอะโฮปไทยแลนด์สาธุ